แน่นอน ด้านล่างนี้คือสคริปต์รีวิวรถยนต์ Hyundai Creta 2025 ฉบับแปลไทยโดยคงความยาวและรายละเอียดของต้นฉบับไว้ครบถ้วน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง ชื่อช่องของคุณ และวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดแห่งปี นั่นก็คือ Hyundai Creta รุ่นปี 2025 ซึ่งเป็นรุ่นที่ยังคงยืนหนึ่งในตลาดมาโดยตลอด และในรุ่นล่าสุดนี้ Hyundai ก็ตั้งใจยกระดับมาตรฐานของรถใน segment นี้อีกครั้ง ถ้าพร้อมแล้วไปดูทุกรายละเอียดกันเลยตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอก ประสิทธิภาพการขับขี่ภายในห้องโดยสารจนไปถึงราคาว่าคุ้มค่าหรือไม่ เริ่มจากภายนอกก่อนเลย Hyundai Creta 2025 มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่สะดุดตายิ่งขึ้น โดยเฉพาะด้านหน้าที่ดูดุดันและหรูหราขึ้นอย่างเห็นได้ชัด กระจังหน้าใหม่แบบทรงเหลี่ยมตกแต่งด้วยโครเมียมสีดำ ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้นชุดไฟหน้าแบบเลดแยกส่วนคล้ายกับรุ่นพี่อย่าง Hyundai Palisade ทำให้หน้าตารถโดดเด่นและมีเอกลักษณ์บนถนน ไม่ใช่แค่สวยแต่ยังให้ทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยมในตอนกลางคืนหรือในสภาพอากาศไม่ดีอีกด้วย มาดูด้านข้างตัวรถเครต้าใหม่ใช้ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้ว และมีตัวเลือกขนาด 18 นิ้วในรุ่นท็อปไลน์ล้อเป็นแบบ diamond cut สี two-tone เพิ่มความสปอร์ตชัดเจนเส้นสายตัวถังด้านข้างยังคงเน้นความบึกบึนแบบ SUV พร้อมกระจกมองข้างสีดำพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ราวหลังคาและชายล่างสีดำที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง ด้านท้ายรถมีการปรับโฉมเช่นกันไฟท้ายเลดออกแบบให้เข้ากับธีมด้านหน้ามีแถบไฟพาดยาวเชื่อมซ้ายขวาเพิ่มความรู้สึกทันสมัยกันชนท้ายดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งขึ้น พร้อมแผ่นกันกระแทกตกแต่งและไฟตัดหมอกหลังที่เสริมทั้งความปลอดภัยและความเท่ ถือได้ว่านี่เป็นดีไซน์ที่ดีที่สุดของเครต้าเท่าที่เคยมีมาผสานความล้ำสมัยกับความลงตัวในสไตล์ได้อย่างดีเยี่ยม ไปต่อกันที่ขุมพลังและสมรรถนะ Hyundai Creta 2025 มีเครื่องยนต์ให้เลือกหลายแบบเพื่อตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลาย รุ่นพื้นฐานเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรให้กำลัง 115 แรงม้า และแรงบิด 144 นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์ IVT อัตโนมัติ ขับสบายเหมาะกับการใช้งานในเมือง หรือขับขี่ทั่วไป แต่ถ้าใครเน้นสมรรถนะอาจรู้สึกว่ากำลังยังไม่พอ สำหรับคนที่ต้องการความแรงมากขึ้น Hyundai มีตัวเลือกเครื่องยนต์เทอร์โบเบนซิน 1.5 ลิตรให้กำลังสูงสุด 160 แรงม้า และแรงบิด 253 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด DCT ซึ่งให้ feel ขับที่เร้าใจอัตราเร่งลื่นไหล เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วเหมาะสำหรับการขับทางไกล หรือวิ่งบนทางด่วนที่ต้องการความมั่นใจในการเร่งแซง สายดีเซลก็ยังมีให้เลือกกับเครื่องยนต์ดีเซล 1.5 ลิตรเคอร์ดี้กำลัง 115 แรงม้าแรงบิด 250 นิวตันเมตร มีทั้งเกียร์ธรรมดาและอัตโนมัติ ข้อดีของเครื่องดีเซลคืออัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันที่ยอดเยี่ยม และแรงบิดที่ต่อเนื่องเหมาะกับการใช้งานระยะไกลหรือพื้นที่ลาดชัน ในเรื่องของช่วงล่างฮุนไดมีการปรับปรุงใหม่ให้ขับนุ่มนวลขึ้น ซับแรงกระแทกจากพื้นถนนได้ดีขึ้นแต่ยังคงความมั่นคงในการขับ ไม่ว่าจะวิ่งในเมืองหรือเดินทางไกล ตัวรถให้ความรู้สึกมั่นใจพวงมาลัยมีการปรับให้ตอบสนองดีขึ้น แม้จะยังเน้นความเบาและขับง่าย แต่ก็ให้ความรู้สึกในการควบคุมที่แม่นยำขึ้น เมื่อเข้ามาภายในเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุดของเครต้ารุ่นใหม่ห้องโดยสารออกแบบใหม่หมดดูพรีเมียมและล้ำยุคแผงหน้าปัดใช้ดีไซน์แบบจอโค้งรวมจอแสดงผลดิจิทัลและหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 10.25 นิ้วทั้งสองหน้าจอคมชัดตอบสนองไวและใช้งานง่าย ระบบอินโฟเทนเมนต์รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมเทคโนโลยี BlueLink ของ Hyundai ที่ให้คุณควบคุมฟังก์ชันต่างๆของรถผ่านแอปเช่น สตาร์ทรถเปิดแอร์ล็อกรถหรือตรวจสอบตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์รวมถึงรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน OTA อีกด้วยรุ่นท็อปยังมาพร้อมลำโพง Bose 8 ตัวให้เสียงคมชัดและเบสแน่นช่วยเพิ่มอรรถรสในการขับขี่ ในด้านความสบายเครต้าก็จัดเต็มเช่นกันเบาะนั่งนุ่มและ support ดีมีวัสดุหุ้มหนังสังเคราะห์เบาะคู่หน้ามีระบบระบายอากาศที่ช่วยได้มากในสภาพอากาศร้อน ด้านหลังผู้โดยสารมีพื้นที่วางขาและศีรษะกว้างขวาง พร้อมพื้นห้องโดยสารแบบเรียบเพื่อความสบายขณะนั่งหลายคนฮุนไดยังพัฒนาเรื่องการเก็บเสียงให้ดีขึ้นทำให้ภายในเงียบแม้ขับด้วยความเร็วสูง พื้นที่เก็บของก็ใช้งานได้ดีมีช่องเก็บของถาดวางแก้วกล่องเก็บของหน้ารถและฝากระโปรงท้ายจุประมาณ 433 ลิตร พร้อมเบาะหลังพับแยก 60 ต่อ 40 เพิ่มความยืดหยุ่นเวลาใส่ของ ด้านความปลอดภัยฮุนไดจัดเต็มเหมือนเดิมเครต้า 2025 มีถุงลมนิรภัยสูงสุด 6 ตำแหน่งระบบเบรก ABS พร้อม EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและกล้องรอบคันในรุ่นบนแต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือระบบ ADAS หรือระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะที่มีทั้ง ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ฟีเจอร์เหล่านี้ปกติจะเห็นในรถราคาแพงกว่านี้ แต่ฮุนไดจัดมาให้ใน SUV ขนาดกลางรุ่นนี้ถือว่าให้ความสำคัญกับความปลอดภัยจริงจัง มาถึงเรื่องราคากันบ้างฮุนได เครต้า 2025 เปิดราคาประมาณ 620,000 บาทในรุ่นเริ่มต้น ขึ้นอยู่กับตลาดและภาษี และรุ่นท็อปอาจแตะระดับ 890,000 บาทโดยรวมแล้วถือว่าราคาวางไว้อย่างสมเหตุสมผล มีตัวเลือกหลากหลายครอบคลุมทั้งคนที่มองหาความคุ้มค่า และผู้ที่ต้องการฟีเจอร์ระดับพรีเมียมใน SUV ขนาดกลาง เมื่อมองภาพรวมความคุ้มค่าของเครต้ารุ่นใหม่นี้จัดว่าเด่นชัดมากทั้งดีไซน์ทันสมัยสมรรถนะดีฟีเจอร์ความปลอดภัยล้ำหน้า และบริการหลังการขายที่ไว้ใจได้ของฮุนไดถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่ตอบโจทย์รอบด้านนี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และนี่คือทุกสิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับ Hyundai Creta ปี 2025 ทั้งสวยฉลาดปลอดภัยและพร้อมลุยทุกเส้นทาง Hyundai แสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่ได้แค่ต้องการตามคู่แข่ง แต่ต้องการเป็นผู้นำและจากที่เราได้สัมผัสมาพวกเขาเข้าใกล้จุดนั้นมากแล้ว ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์รีวิวรถแบบจัดเต็มแบบนี้อีก ฝากคอมเมนต์ไว้ว่าคุณคิดเห็นอย่างไรกับเครต้าใหม่ และคิดว่ามันควรได้ครองแชมป์ SUV ปีนี้หรือไม่ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า หากคุณต้องการเวอร์ชันย่อหรือให้ปรับเนื้อหาให้เหมาะกับผู้ชมแบบเฉพาะกลุ่ม เช่นสายครอบครัว สายวัยรุ่นหรือสายเดินทางไกลบอกได้นะครับ